นี่คือภาพของสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในยุโรปครับท่านผู้ชม แต่มันไม่ใช่แค่แนวรบเดียว แนวรบที่ หนึ่ง ที่ชายแดน ล่าสุดโปแลนด์ได้ปิดตายพรมแดนทั้งหมดที่ติดกับเบลารุสแล้วครับ ส่วนแนวรบที่ สอง ในห้องประชุมที่บรัสเซลส์สหภาพยุโรปได้เปิดศึกการค้าครั้งใหญ่ที่สุด จ่อขึ้นภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจีนมหาศาล คุณอาจจะคิดว่านี่คือ สอง เรื่องที่ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุป ถ้าผมจะบอกคุณว่านี่คือเกมเดียวกันแหละครับ และเบื้องหลังการปิดพรมแดนของโปแลนด์ มันคือแผนการที่สหภาพยุโรปใช้เป็นข้ออ้างในการเชือดจีนครับ มันคือการก่อร่างสร้างกำแพงเหล็ก สองจุดศูนย์ ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อตัดขาดทั้งรัสเซียและจีนจากยุโรปอย่างสมบูรณ์ครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อยร้อยห้าสิบในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน สิบสอง เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ครับ นั่นก็คือสิ่งที่ The Economist ได้ใช้คำว่า A Two Fronts War หรือสงครามสองแนวรบที่ยุโรปกำลังเผชิญอยู่ณขณะนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นภาวะวิกฤตที่ถูกบ่มเพาะมานานแล้วครับ ในแนวรบแรกที่ชายแดนโปแลนด์เบลารุสครับ รัฐบาลโปแลนด์ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้ปิดจุดผ่านแดนหลักทั้งหมดกับเบลารุสแล้วครับ เหตุผลที่พวกเขายกมาก็คือเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติครับ หลังจากที่เบลารุสจงใจใช้ผู้อพยพเป็นอาวุธมานาน ในขณะที่แนวรบที่ สอง ที่ใจกลางยุโรป คณะกรรมาธิการยุโรปได้เริ่มกระบวนการไต่สวนอย่างเป็นทางการ เพื่อใช้มาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดกับรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนแล้วครับ พวกเขากล่าวหาว่ารถยนต์ไฟฟ้าเหล่านี้ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลจีนอย่างไม่เป็นธรรมทำให้สามารถขายในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริง และกำลังทำลายอุตสาหกรรมรถยนต์ในยุโรปครับ แน่นอนว่าการกระทำทั้งสองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ การที่โปแลนด์ตัดสินใจปิดพรมแดน ได้แสดงให้เห็นถึงจุดแตกหักที่ทุกคนรอคอย หลังจากที่เบลารุสใช้ยุทธวิธีสร้างความปั่นป่วนมาหลายปีแล้วครับ และการปิดพรมแดนนี้ก็เป็นมากกว่าแค่การป้องกันผู้อพยพธรรมดาครับ เพราะข้อมูลเชิงลึกจาก The Warsaw Institute สถาบันคลังสมองในโปแลนด์ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า เบลารุสได้กลายเป็นรัฐตัวแทนหรือ proxy state ของรัสเซียและจีนในยุโรปตะวันออกอย่างสมบูรณ์แล้วครับ การที่โปแลนด์ปิดพรมแดนจึงเปรียบเสมือนการตัดการเชื่อมต่อกับช่องทางที่ใช้ในการแผ่อิทธิพลของศัตรูที่อยู่หน้าบ้านนั่นเองครับ แล้วคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมเบลารุสถึงยอมเป็นหมากตัวสำคัญในเกมนี้แหมมันก็เพราะว่าเบลารุสคือหมากที่จีนและรัสเซียใช้เดินเกมอย่างเต็มที่ครับ พวกเขาไม่ได้แค่รับผู้อพยพ แต่ข้อมูลจาก Human Rights Watch กล่าวหาว่าเบลารุสกำลังใช้ผู้อพยพเป็นอาวุธหรือ weaponized migration อย่างเป็นระบบและโหดร้ายเลยครับ พวกเขามีเจตนาจงใจผลักดันคนหลายพันคนไปที่ชายแดนโปแลนด์เพื่อสร้างความวุ่นวาย และทำลายสหภาพยุโรปจากภายในครับ ซึ่งยุทธวิธีแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่เบลารุสทำคนเดียวได้ครับ พวกเขาได้รับการสนับสนุนทั้งทางการเงินและการเมืองจากพี่ใหญ่อย่างรัสเซียและพี่รองอย่างจีนอย่างเต็มที่ครับ สังเกตจากข่าวที่กระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์ได้ออกมาขอให้จีนเข้ามาใช้อิทธิพลเหนือเบลารุส เพื่อเปิดพรมแดน นี่ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าโปแลนด์รู้ดีว่าเบลารุสไม่ได้ตัดสินใจเองครับ และเมื่อถูกโจมตีแบบนี้สหภาพยุโรปก็ต้องเอาคืนครับ และนี่คือการเอาคืนที่ชาญฉลาดที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วครับ ข้อมูลจากเทเรซาแฟลลอน ผู้เชี่ยวชาญด้านรัสเซียยุโรปเอเชีย ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า การกระทำของโปแลนด์และสหภาพยุโรปไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือการตอบโต้ที่ประสานงานกัน หรือ a coordinated response ครับ โดยมีเป้าหมายคือการส่งสารไปยังปักกิ่งโดยตรง ผมจะขยายความให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ การที่โปแลนด์ปิดพรมแดน มันคือการส่งสารทางกายภาพที่รุนแรงที่สุดครับ คือการสร้างกำแพงเหล็ก สองจุดศูนย์ ขึ้นมาอีกครั้ง และในขณะเดียวกัน การที่สหภาพยุโรปเปิดศึกการค้ากับจีน ก็คือการส่งสารทางเศรษฐกิจที่เจ็บปวดที่สุดครับ คือการบอกปักกิ่งว่า ถ้าคุณยังไม่หยุดใช้ลูกน้องอย่างเบลารุสมาป่วนเรา เราก็จะทำลายเครื่องปั๊มเงินของคุณ และทำไมต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้า แหม เหตุผลก็ง่ายมากเลยครับ เพราะนี่คือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของจีนในปัจจุบันครับท่านผู้ชม ผมจะให้ดูตัวเลขที่น่าตกใจนะครับ ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์จีนในยุโรปเติบโตขึ้นถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยครับในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ส่วนแบ่งตลาดของแบรนด์จีนในยุโรปพุ่งจากแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในปีที่แล้ว มาเป็น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แบรนด์อย่าง บี วาย ดี มียอดขายเติบโตถึง สามร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หรืออย่าง XPeng ก็กลายเป็นแบรนด์พรีเมียมของจีนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุโรปไปแล้วครับ นี่คือความรุนแรงของภัยคุกคามที่อุตสาหกรรมรถยนต์ยุโรปเผชิญอยู่ครับ และที่สำคัญครับ จีนคือศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของโลก โดยคิดเป็นสัดส่วนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการผลิตทั้งหมด แถมราคารถยนต์ไฟฟ้าของจีนยังถูกกว่าคู่แข่งในยุโรปอีกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกด้วยครับ ดังนั้น การเลือกโจมตีด้วยมาตรการทางเศรษฐกิจต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของจีน มันจึงเป็นการตีไปที่จุดที่เจ็บปวดที่สุดครับ และนี่แหละครับคือการเชือดไก่ให้ลิงดูที่สมบูรณ์แบบ โดยมีเบลารุสเป็นไก่ที่กำลังถูกเชือด โดยการปิดพรมแดน และจีนคือลิงที่กำลังดูอยู่ครับ
และนี่คือบทสรุปของสงครามสองแนวรบที่น่าสะพรึงกลัวครับ นี่คือการสร้างกำแพงเหล็ก สองจุดศูนย์ ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วในตอนต้นครับ โดยมีทั้งกำแพงทางกายภาพที่ชายแดนโปแลนด์เบลารุส และกำแพงภาษีที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เพื่อแบ่งแยกเศรษฐกิจของยุโรปออกจากจีน ซึ่งแสดงให้เห็นว่ายุโรปกำลังต่อสู้ทั้งศึกนอกและศึกในไปพร้อม ๆ กันครับ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้น การปิดพรมแดนโปแลนด์เบลารุสทำให้จุดยุทธศาสตร์ที่เปราะบางที่สุดของนาโตอย่าง ช่องว่างซูวอลคีหรือ The Suwalki Gap ตกอยู่ในความเสี่ยงมากขึ้นครับ ช่องว่างนี่คือเส้นทางบกเดียวที่เชื่อมโปแลนด์เข้ากับกลุ่มประเทศบอลติกอย่างลิทัวเนีย รัสเวีย และเอสโตเนียครับ ซึ่งมันถูกขนาบข้างด้วยรัสเซียในแคว้นคาลินินกราดและเบลารุสครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงถึงขนาดเรียกว่ามันคือจุดอ่อนที่สุด หรือ Achilles heel ของนาโตเลยครับ เพราะถ้าหากรัสเซียและเบลารุสตัดสินใจใช้ช่องว่างนี้เป็นจุดทดสอบ เพื่อตัดขาดกลุ่มประเทศบอลติกจากนาโตเมื่อไหร่ มันคือหายนะที่อาจจุดชนวนไปสู่สงครามจริงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วจีนจะตอบโต้อย่างไรครับ เมื่อถูกสหภาพยุโรปโจมตีด้วยกำแพงภาษีรถยนต์ไฟฟ้า จีนจะยอมถอย หรือจะเอาคืนด้วยสงครามการค้าเต็มรูปแบบ ล่าสุดจีนได้เริ่มไต่สวนผลิตภัณฑ์หมูและนมจากสหภาพยุโรปแล้วครับ และพวกเขายังอาจเลือกที่จะขึ้นภาษีสินค้าที่สำคัญของยุโรป เช่นแบรนดี้หรือไวน์จากฝรั่งเศสครับ หรือแม้แต่รถยนต์หรูจากเยอรมนี ซึ่งหากเกิดขึ้นจริง มันจะสร้างความแตกแยกภายในสหภาพยุโรปได้อย่างรุนแรงเลยครับ เพราะแต่ละประเทศก็มีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันไป ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการโจมตีทางการค้าของจีนในครั้งนี้ ไม่ได้มีเป้าหมายแค่ทำลายเศรษฐกิจครับ แต่มันยังมุ่งทำลายความเป็นเอกภาพของยุโรปด้วย ซึ่งเป็นการขยายสงครามสองแนวรบ จากเศรษฐกิจไปสู่การเมืองภายในอย่างสมบูรณ์แบบครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ เกมนี้ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นครับ จากสงครามตัวแทนในยูเครน สู่สงครามสองแนวรบที่ยุโรปโดยตรง ซึ่งยุโรปกำลังตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายออกครับ ถ้าไม่ตอบโต้ก็จะถูกมองว่าอ่อนแอ และจะถูกรุกคืบมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ถ้าตอบโต้รุนแรงเกินไป ก็เสี่ยงที่จะนำไปสู่สงครามการค้าเต็มรูปแบบ และในอนาคตอันใกล้ก็อาจจะลุกลามไปสู่สงครามจริงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็ได้ครับ และเมื่อการเผชิญหน้ามันรุนแรงขึ้นทุกวัน โอกาสที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว จะลุกลามไปสู่สงครามใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดคิมคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา แอดคิมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้แอดคิมมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรักมาฝากเพื่อนๆที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด bull run ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกพุธอนาคต คลิกสมัครสมาชิกรอห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้เข้าถึง research บทวิเคราะห์หลักแสน ในราคาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจกดคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม subscribe เลยครับ มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้แอดคิมต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อยร้อยห้าสิบในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน สิบสอง เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับยังมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ